ข้อ เจ็ด ในการทดลองทำจรวด ขวดน้ำพลาสติกทำได้โดยนำขวดน้ำมาตกแต่งเป็นรูปจรวด จากนั้นเติมน้ำส้มสายชูลงไปประมาณ หนึ่งในสี่ของขวด แล้วนำโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ มาห่อด้วยกระดาษชำระแล้วอัดไว้ที่ปากขวด ปิดปากขวดให้เรียบร้อย จากนั้นคว่ำขวด น้ำส้มสายชูจะทำยาจะทำให้กระดาษทิชชู่เปียกและแตกออก น้ำส้มสายชูจะทำยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดังสมการ เออ พูดมากดี สมการนี้ดุลแล้วนะคะ อ่ะ มาดู การปรับปรุงในข้อใดจะทำให้เกิดแรงดันจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้น การทำแบบไหนจะทำให้ได้ตัวนี้มากขึ้น โอเคไหมคะ เกิดมากขึ้น มากขึ้นจากเกิดปฏิกิริยาเร็วๆ หรือมากขึ้นจากได้มาก อ่ะ ค่อยว่ากัน ไปดู เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง เพิ่มปริมาณโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต เพิ่มตัวนี้ใส่ตัวนี้เพิ่มขึ้นเข้าไป จะทำให้ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นไหม เขาไม่ได้ถามว่าจะทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้นไหม ถูกไหม ดูโจทย์ดีๆ ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้นไหม คำตอบคืออัตราเร็วเร็วเท่าเดิมนั่นแหละนะคะ การเพิ่มตัวนี้เพิ่มปริมาณ ไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้น แต่มันจะมีผลทำให้เกิดได้นานขึ้น ถูกไหม เพราะสารตั้งต้นมันมันเยอะขึ้น เมื่อเกิดได้นานขึ้น ก็จะทำให้ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น เพราะฉะนี้การปรับปรุงข้อนี้ทำให้เกิดแรงดันก๊าซจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น อ่ะ อันนี้ทำให้เกิด อ่ะ เพราะฉะนั้นทำให้เกิดแรงดันจาก ซี โอ สอง มากขึ้น อ่ะ ข้อนี้ได้นะคะ มันได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อ เจ็ดจุดสอง เพิ่มความเข้มข้นของน้ำส้มสายชู เพิ่มความข้นของตัวนี้ลงไปนะคะ ปฏิกิริยาเคมีส่วนใหญ่ การเพิ่มความเข้มข้น นี่สารละลายเพิ่มความข้นลงไป ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้น มีบางปฏิกิริยาเท่านั้นที่เป็นปฏิกิริยาอันดับศูนย์จำได้ไหม แล้วปฏิกิริยานี้ไม่ใช่ปฏิกิริยาอันดับศูนย์ค่ะ อันดับที่เท่าไหร่ก็ช่างไม่ใช่ศูนย์แน่นอน เพราะฉะนั้นการเพิ่มความข้นของน้ำส้มสายชูมีผลทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้น เมื่อเกิดเร็วขึ้นก็จะทำให้ได้ ซี โอ สอง มากขึ้น เพราะฉะนั้นคำตอบก็เหมือนกับข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง เพิ่มความข้นของน้ำส้มสายชูทำให้เกิดแรงดันของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ต่อไป เจ็ดจุดสาม เปลี่ยนขวดพลาสติกให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพิ่มขวดให้มีขนาดใหญ่ขึ้น อ่ะ จากขวดเล็ก อืม นี่ อันนี้น้ำส้มสายชู อันนี้เป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ให้มันใหญ่ขึ้น อืม ปริมาตรเท่าเดิม เท่าเดิม นี่ก็เหมือนเดิม มีผลทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีผลทำให้เกิดแรงดันของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นไหมคะ ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นไหม ทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้นไหม ไหม ไม่ค่ะ มันไม่มีผลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ดจุดสาม เปลี่ยนขวดพลาสติกให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ไม่ อ่า เติมคำว่าไม่ลงไป แล้วก็ไม่ทำให้แรงดันของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น อันนี้มีคำว่าไม่ด้วย โอเคนะคะ อ้าว จบแล้ว เย้ๆ